เปลี่ยนใจนะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับเขาผลิตรองเท้าบูทมาจากยางพารา ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ขายได้ราคานะฮะในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนยางได้ด้วย ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
จากต้นสู่เท้าก้าวไปด้วยความมั่นใจ เป็นคำขวัญของสหกรณ์การเกษตรรัตภูมิ ตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่กำลังผลิตรองเท้ายางพาราแท้ๆ เพื่อนำออกมาจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปได้มีของดีใช้ นายกิตติธัช ณ วาโย รองผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรรัตภูมิจำกัดเล่าให้เราฟังว่า ทางสหกรณ์ได้รับงบประมาณมาจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ในส่วนของแม่พิมพ์และเครื่องจักรได้รับงบประมาณพัฒนา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ไป
ด้วยการไปรับซื้อยางแผ่นในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ ที่รองแก้ว รองเท้าแตะ รองเท้าบูท โดยเฉพาะรองเท้าบูทที่มีความคงทนสามารถอยู่ได้หลายปี ขายกันในราคา 199 บาทในส่วนของสมาชิกสหกรณ์และบุคคลทั่วไป ราคา 230 บาทเท่านั้น ใช้สำหรับเกษตรกรทั่วไป สำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม และทางการแพทย์ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวขณะนี้มีจำหน่ายแล้วตามสมาชิกสหกรณ์เท่านั้น ยังไม่ได้เปิดตลาดกว้างไปเท่าไหร่ เพราะสินค้ายังผลิตไม่เพียงพอ
ซึ่งความพิเศษนะครับก็คือไม่เหมือนกับ รองเท้าบูททั่วไป ซึ่งที่มีขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็เขาจะทำจากพลาสติกนะครับเป็นหลัก แต่ของเราเนี่ยทำจากยางพารา นะครับเพราะนั้น อายุการใช้งานเนี่ยไม่น้อยกว่า 5 ปี นะครับอันนี้คือการันตีได้ นะครับเพราะว่า ยางเนี่ยในการที่จะหมดอายุเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่ามันใช้ได้นานใช้ได้ทนนะครับความยืดหยุ่นนะครับ เวลาใส่เนี่ย เท้าจะไม่เจ็บ อีกอย่างหนึ่งก็คือในที่ลื่นน้ำแฉะอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้ได้ดี
ผ่านเลย
สำหรับวิธีการผลิตหลังจากซื้อยางแผ่นจากสมาชิกมา ก็นำมาผสมกับเคมีเข้าเครื่องบดความร้อน เมื่อผสมกับเคมีจนได้ที่ก็นำเข้าเครื่องอัดแผ่น จนแผ่นยางไม่มีฟองอากาศ จากนั้นตัดเป็นเส้นขึ้นพาเลทแล้วนำเข้าห้องวิจัยการสุกของยางอีกครั้ง ก่อนจะนำเข้าโรงงานผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยในแต่ละปีทางสหกรณ์ได้รับซื้อยางแผ่นจากสมาชิกไปแล้วกว่า 35 ตัน โดยไม่มีการส่งออกตรงนี้ถือ ได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ในส่วนตรงนี้ที่สำคัญก็คือในส่วนของ วัตถุดิบที่ได้มาจะต้องเป็นวัตถุดิบที่ต้องมีคุณภาพนะครับ ที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือเอายางRS3 ก็คือยางชั้น3ที่ซื้อมาจากของสหกรณ์ในเครือข่ายนะครับ แล้วก็มาทำเป็นยางคอมพาวในส่วนตรงนี้ครับ
สำหรับการพัฒนาต่อไปของสหกรณ์ก็จะมีการพัฒนารองเท้าบูทให้เป็นรองเท้า safety ให้กับผู้ใช้แรงงาน ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากจะช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางแล้ว ท่านก็จะได้ใช้ของดีมีคุณภาพ ใช้ของไทยกินของไทยช่วยคนไทยด้วยกันเองอีกด้วยครับ ดวงคำปิ่นใจ รายงาน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณดวงคำปิ่นใจมากนะครับ ที่นำเรื่องราวดีๆจากจังหวัดสงขลามาฝากคุณผู้ชมกัน เจนเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้น่าสนใจอยู่หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของรองเท้าบูทที่ทำมาจากยางพารา นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนในท้องถิ่นนั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับถ้าว่าขายดี สิ่งที่ตามมาคือเป็นการช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในท้องถิ่นด้วย เพราะว่าเป็นการเอายางพาราที่ปกติเนี่ยเขาก็ขายกันอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าบางช่วงที่ราคามันตกต่ำรายได้ก็อาจจะได้น้อย แต่ถ้าหากว่ามีการเอามาขายเป็นรูปแบบของตัวรองเท้าบูทตรงนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราได้อีกทางหนึ่งด้วย ยกนิ้วให้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่จะสามารถผลิตนะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอดจากสินค้าเกษตรจะมีในมุมไหนบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ถ้าทำได้ ตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับช่วงนี้เราพักกัน